หาปูหาปลาเนี่ยเป็นเอาปลาขึ้นจากสาเขา
มาลูกมากบ่คอย
ครับพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศ
คอย
เก็บปลา
ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง
มีปลาบ่มื้อนี้ เป็นไงเนาะพานรัด มีปลาวะ
เอ๊ะสิได้ก้อยอยู่มื้อนี้
น้องไงอยู่เป็นแต่ไม่ปลาวะล่ะนี่
ไงมีแต่หนอง
มีแต่เหือเท่
โอ้ยกับมีป่าแล้วเนาะนะเจ้าป่ากับมีป่าแล้วเว้ย
นั่นจับขึ้นมากันนะตัวมันรวยๆอยู่นั่นแม่ป่าอีหยัง
โอ้
เดี๋ยวนี้
นั่น
นี่บ่
โอ้ยพี่ตัว
ลมลำ
ปลาตอง ปลากุ้งแม่นลงมาเอาแม่
มันไม่ต้องตั้มมาใส่ก็สิคักเนาะ บอกมาใส่กับว่าใส่จัง
ใส่ลงแม่น้ำเด้อฮือก็ฮือ
ไม่ใช่จะเซิงเตือน
ปานตำฮือ
ใส่กุ้งมันบ่ คนใส่
น้ำมันสิบกนะครับเพิ่นสูบ น้ำใส่เข่ามันบกเลย มาสูบเอาปลาเลย
เอิ้นกันมาเบิ่งปลาเด้อติ
ฮอละฮอละ
งูปลาไหลบ่นี่ โอ้ดิน
ปากเขาเดียวนะ
ลมเลย ปลาธรรมชาติ
หาไว้ปล่อย
ปลาบ่ได้ปล่อยติ
หาไว้ปล่อย หามาอยู่เอง
โอ้
อืม
บ่พอได้ต้มอยู่ว่าฮึเนาะปลายังอ่ะ
ปลาตอง
โอ้ปลาตอกไง
มายังบอนปลาเข้า
ได้ลาบเหนียว
อะไรเห็นสันหลังมันใหญ่ๆนั่นแหม
โอ้ปลาตอกไงพี่น้อง
จับขึ้นกันนะก้าวไปหยัง
อันเก่ากำลังจับอยู่โอ้
ปลาตองใหญ่บ่
เออ
ปลาไก่ ปลาไก่ไง น้อยตัวมาปล่อยบนมา
ปล่อยปลานั่นไงสูงปลาเอ็นก็ปลาข้าวไง
โอ
นี่
้
ห้อง
ได้ยังสิจักสามตัวเนาะ
สุดยอดตัวนี้ โอ้ไงครับพี่น้อง นี่ตัวเดียวเลยละเบิดสา
คือปีนั้นหมดเนี่ย
ลงไว้ลง
เขาว่าให้ปลายทางบ้าง
ปลาตะเพียนปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลมาใส่ฮะ
ว่า
มันมาเองมันเจ้า
บ่
นี่นะ
บ่จะหุ่นใส่บัด
บ่ค่อยไงวะ
ใส่ก้นซ้อมจับโอ้
ต้ม
โอ้ยเดี๋ยววันนี้แล้วเนาะ
พี่ต้ม
<laughs>
แม่กูจะลัดหนีแล้ว
โอ้ไทยกรุงเทพมาบาดที่นี่ครับ ไทยกรุงเทพมาบ่ถึกตัวเมื่อกี้
เด้อให้ไปให้รูปนะเว้ย
โอ้ปลานิลตัวนี้ก็ใส่ใหญ่ๆเนาะโอ้คักๆตัวนี้
ต้มโอ้
คักๆ
ย พวกเขากูนั่นวันนี้
โอ้กุ้งทั้งหลายแต่พงวีทั้งวี
โอ้ยได้เอกได้เบิด
นี่เป็นบอกลาย
อ๋อ
เป็นเพี้ยเป็นเพี้ยอยู่กุ้ง
เอาอย่างมาใส่ละ
โอ้ไหนมาใส่เว้ย
นี่แล้วก็ใส่ดีล่ะ
หอยไม่ต้องไงเหรอหอยจูบเนาะ
อ้วนเมื่อผมเก็บตะวันบอกไว้เก็บแต่บอกไว้ดิ
โอ้หอยไงหอยจูบไม่ต้องไงครับพี่น้อง
ว่าบอกเก้าตัวว่าตัวลูกมากบอกไง
นู่นน่ะ หอยจูบตัวไงครับ
กับว่ากุ้งกะเขียวยังสิเอากุ้งนี่ละก้อนจากน้อยสิบ่เห็นมัน
โอ้ยขึ้นมาไล่
คลิปนี้เป็นภาพ เก็บภาพบรรยากาศเพราะว่าป่านไม่ค่อยหลายปานไหน
พี่
ฮะ
มาทางพี่
ยัง
ปากคอ
อีสานที่เที่ยว
โอ้โหวะ
เฮียป่ะ
เขาใหญ่ว่าทั้งหมด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอิ้นแท้
บอกไงบอกไง
ป่านไม่ค่อยหลายปานไหนเนาะแต่ก็พอได้กินอยู่หรอก
ใครอยู่ใครก็ นั่นเนี่ยโอ้ย พวกนั้นไปอยู่เสีย มาพี่พี่
จับเนี่ยจับเนี่ย
มาทายเอาตอนนี้ไหม
เอ้ยตอนหัว
การหลัดเรา พอใหญ่เลยท่านพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
อู้ ใส่ใหญ่ครับพี่น้องนี่นอนคืออยู่ดีอยู่นี่ ตัวใหญ่เลย
เออ อันป
ปลาเข็งก็ใหญ่ครับตัวนี้อ่ะ
ลาเค็งกับตัวนี้เลย โอ้โห เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งมานี่
ตัวใหญ่ตัวนี้
เบิดใหญ่น้องตัวนี้
โอ้ปลาเข็งเลยครับพี่น้องตัวใหญ่เฮ้ย หุ่นหุ่นหุ่น
เอาหกแข็ง
กุ้งเต็มอยู่อ่ะ ไงสิได้กุ้งแล้วนี่
ต้องมันตัดอยู่
เปล คู่เขามีอีกวะนี่
นี่สิดอก
ไปเอามาไป คือสิขึ้น กล้วยว่าได้แล้วกล้วยวันนี้ก็ขึ้น
คือขึ้นเบิดสิ
เป็นเกลือพูดมัน ลากวันนี้เดี๋ยว
ตะเพียนนอนเต็มอยู่
ไปได้ทุกคน
เอาก็สิได้พออยู่พอกินนะครับพี่น้อง บ่ได้หลายไปได้หรอก
ใครก็ดูเด่นอยู่
ใครก็ดูดเด่นนึ ดูดแล้วก็ น้ำไปใส่เขาเนาะ
ใครก็สิว่าอันตรงนี่นะ
โอ้บ่เอาเขามานั่งเขา
โอ้
เอาไปถึงซ้ำเก่าเนี่ยซุ้มตัวใหญ่ก็ดิใหญ่ก็เก่าบ่หลายแล้วก็บัดปลาน้อยก็ดิเบิดไป
กุ้งหลาย
ว่าซุ้มปลาใหญ่ยังกินปลาน้อย
บ่ นี่ตัวบ่บ่
เนื้อตะเพียนตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้อง
ไปมึงเก็บเอาเองมึงเก็บแล้ว
นี่
หลาย
ป่านั่นบ่ป่านี่ก็นั่นบ่
โอ้
โตไปนั่นบ่มีไฟเข้าห้องดู
บ่ได้กินก็อยู่ห้องอยู่ฮะ
อีผมใส่
ห้องกุ้งยังก็บ่มีเด้บอก กินแล้วก็โดดเบอร์ซีซื้อได้ต้มเดียวมาต้มกินแล้วก็เมียไผเมียมัน
ต้มต้มปลาลูกคอก ต้มปลาลูกคอก
บ่ได้ต้มปลาใหญ่เด้ แม่ป่าไปว่าได้เชียว
มาลงมา
มันออกทรงเราคุณ
ยังเหรอ
ป่า
คอตัวนึงจ้อย
ออกทรงเหรอ
โอ้
มันคือจ่อย
ถึกสดหรือเปล่ารู้
มันสดแน่นตัว
รถเปื่อยรถลุกลังวะ
โล่กู
ไปหาเพื่อนเพี้ยนเนาะ
ลงหอยจูบครับพี่น้องมันต้องยังไง อันเก่าเก็บหอยจูบคุณน่ะ โอ้
โอ้ยชื่นตา
จับปลาก่อน โอ้ เป็นไง
อยากลงมาคือได้เย็น
เนาะ
มันมาเล่นตุ่มเดียว
แต่ตัวใหญ่ๆหัน
ผมบูใช่เหรอราดเมื่อกี้นี่
ป่ายัง
นั่น
ฮะ
มันตัวบูนอนนี่
โอ้ตัวนึง
กินมาหมด
โอ้ ปลาตัวใหญ่เติบเลยเนาะ โอ้
ตะเพียนก็สมบูรณ์ด้วย
ป่า
แต่
เพี้ยนไงครับ
อันประหลัดหอบลงมาบ่ยังเบิดบ่ยังเลยเหรอวะพอตะเพียนซุ่มอยู่กิน
ทุ่มตัวใหญ่มันนี่บ่
ยัง
มันกุ้งจ้ะคุณน่ะพี่น้อง
เห็นเพียง
มันกุ้งแน่คุณน่ะ ตายกุ้งไหนครับ
ทั้ง
เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังว่ากันไหม ภาพบรรยากาศครับป่านเมื่อไรปานไหนมือนี่ มาเก็บไปซื้อก็ผู้ใดผู้อยู่ได้กินนะ คุณน่ะ โอ้ยบ้าบ่หลายก็หลายเติบเยอะอ่ะ นี่นะ เต็มอยู่
มันได้มี
โอ้ถือว่าโอเคอยู่ กับภาพบรรยากาศ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม